สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติทุกท่านนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูไผ่กันนะครับผม แล้วก็ชมไม้ป่า ไม้ โอ้ นี่ โอ้ย เหลือรอดอยู่เนี่ย ต้นกระท้อน กระท้อนตรงนี้เป็นมะม่วงนะครับนี่ มะม่วงแล้วก็มีมะดัน แล้วก็มะกอก อึบ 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 โอ้ย ตรงนี้ขนุนน่าจะไม่ ขนุนนี่ต้องมาเอาต้นไม้ ต้นไอ้นี่ออก ต้นไอ้กฐินณรงค์ แต่ว่ามันจะรอดหรือเปล่า กฐินณรงค์ก็เกิดเองนะครับเนี่ย มากับใบไม้ มากับใบไม้เนี่ย กฐินณรงค์เยอะเลย เดี๋ยวต้องมาตัดสางให้ต้นไม้ขึ้นได้สะดวก ต้นไม้ป่า ต้นยางนานะครับเนี่ย ยางนาก็รอดอยู่ อาจจะมองไม่เห็น รู้ต้นอะไรเป็นต้นอะไร เดี๋ยวบุกป่าฝ่าดงก่อน ขอบุกป่าฝ่าดงก่อน นี่อย่างนี้ต้องมาตัด ตัดกฐินณรงค์ออกแล้วก็ให้เหลือมะม่วง มะพร้าวก็ไปแล้ว มะพร้าว นี่มะพร้าว นี่มะม่วง ต้องมาตัดกฐินณรงค์ออก เนี่ยมันเยอะ เดี๋ยวมาดูไผ่นะครับ ตัวนี้เป็นไผ่ตรงหม้อนะครับเนี่ย นี่ไผ่ตรงหม้อ ปีนี้ขึ้นมาหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ปีนี้ขึ้นมาสี่หน่อนะครับ ปีนี้ขึ้นมาสี่หน่อ เดี๋ยวปีหน้าว่าจะมาขุด ว่าจะมาขุด ขุดแยกเหง้าหน่อยนะครับ ปีนี้มาเห็นสี่หน่อนะ เขียวๆ กำลังแตกตาเลย ถามว่าสวยไหมก็ยังต้องดูไปนะครับ ยังไม่เป็นที่น่าพอใจสักเท่าไหร่ ไผ่ตรงหม้อ โอ้ เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นยังไงเนาะนี่ เดี๋ยวต้องลุยนะครับ ลุย เดี๋ยวต้องลุยตรงนี้ไป เราจะไปดูไผ่ทางนู้น ตัวนี้เป็นหญ้าแฝก หญ้าแฝกก็ไม่ได้ตัดก็มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มันก็จะตาย เดี๋ยวขอพักสักครู่ อ่ะ เราข้ามมาได้แล้วนะครับ อ่ะ ให้ชมบรรยากาศสระ ต้นยางนาก็เริ่มสวยแล้วนะครับ ต้นยางนา แล้วก็ต้นไอ้จามจุรีไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับ ปลูกนานแล้ว นี่ต้นยางนา ยางนาฝั่งนี้ก็สวย ฝั่งนี้กี่ต้นหนึ่ง ต้นนี้ใหญ่แล้วสองสามต้นนะครับ แล้วก็ข้างล่างมีไม้ป่าตามคันนาไป กระถินเทพาฝั่งนู้นก็โอเค ต้นตาลก็เห็นอยู่บางต้น ไปดูต่อกัน โอ้ หญ้าเนเปีย นี่มีอะไรมั่งตรงนี้ ตายหมดแล้ว ตายหมดแล้ว เหลือแต่ต้นอะไรไม่รู้ นี่ มีแต่ต้นอะไรเนี่ย กระถินเนี่ย นี่เมล็ดปลิวมาเกิดนะครับ ต้นรัก ต้นยางรัก ไป ลุยไป เปียกไปเลย บุกป่าฝ่าดงไป อึ๊บ อึ๊บ จะไปดูหน่อไม้ ดูไผ่กัน เดี๋ยวแพนมาดูฝั่งนี้ แพนมาดูฝั่งนี้ก็จะมีว่านต่างๆ นะ แล้วมีกล้วย นี่ ต้น อ่ะ แพนดูฝั่งนี้ก่อน พู่จอมพล พู่จอมพล แล้วก็ต้น โอ้ ต้นนี้ก็สวยเนี่ย ขนุน ขนุนกำมะลอ นี่พู่จอมพลนะครับ ดอกแดงๆ เนี่ย ตัวนี้มะม่วงหิมพานต์โตแล้ว มะค่าโมง ดูไผ่กัน นี่มะค่าโมงสวยนะครับ สวยละ ต้นไม้สวยละ โอ้ ลำไผ่สวยนะครับเนี่ย กอไผ่สวย อ่ะ เดี๋ยวแพนมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ เดี๋ยวมันจะมีต้นมะค่าไปไหนแล้ว ต้นไม้ป่า ไม่เห็นแล้ว เห็นแต่ต้นใน นี่ไหลแดง ไหลแดง ต้นไม้ป่าไปไหนแล้ว อึ๊บ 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 นี่ไผ่เลี้ยงนะครับ ไผ่เลี้ยง ไผ่เลี้ยงสร้างไผ่หรือเปล่าไม่รู้ นี่ ตัวนี้กำลังตั้งกอ นี่ ไอ้ลำนี้สะ โอ้ย มันเป็นยังไงไม่รู้เนี่ย ปลายมันหายอะ แต่กอก็สวยอยู่ โคนสวยอยู่ ตัวนี้ไผ่ข้าวหลามกาบแดง โอ้ ดูน้ำไหลนะครับ ดูน้ำไหล ไผ่ซางหม่นนะครับ นี่ ไผ่ซางหม่น ไผ่ซางหม่น โอ้ นี่ เดี๋ยวต้องมาแยกเหง้า นี่ สวยๆ เลย โอ้ แตกหน่อมาหลายหน่ออยู่ครับปีนี้ ตัวนี้น่าจะฝ่อแล้ว หน่อนั้นน่าจะฝ่อแล้ว ปึ๊บ มาดูฝั่งนี้ ปีนี้แทงมาหนึ่ง สอง สาม สี่ น่าจะห้า หก เจ็ด เจ็ดหน่อ ก็ฝ่อไปหลายหน่ออยู่ นี่ครับ สวยๆ เลย ซางหม่น กอนี้แตกมาหนึ่ง อ่ะ มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ อุ้ย ฝั่งนี้ก็ลำใหญ่เยอะอยู่นะครับเนี่ย นู่นแตกกอข้างใน เดี๋ยวต้องมาขุด ต้องมาขุดแยกเหง้าไปชำ ไปปลูกปีหน้า โอ้โห เหง้าเบ้อเร่อเหมือนกัน นี่ สวยๆ นะครับ ซางหม่นนะฮะ ซางหม่น เบาบับ เบาบับไม่โตเลย แต่ก็ไม่ตาย นี่ เบาบับนะครับ ไปดูท่อน้ำหน่อยสิ ตะลุยนะครับ วันนี้ตะลุยเลย โอ้ มันต้องลุยอย่างนี้แหละ ทางขาด ขาด เดี๋ยวต้องทำใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เดี๋ยวต้องหาวิธี ครับ เดี๋ยวต้องหาวิธี ยูคาลิปตัสก็สวยๆ นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่เถามันนะครับนี่ เถามัน ไม่ค่อยว่ากัน ไป จะไปดูต้นไผ่ต่อนะครับ ฝั่งนี้ก็มีประปรายต้นไม้ อึบ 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 บุกป่าฝ่าดงนะครับ บุกป่าฝ่าดง ตะลุย ตะลุย รู้ต้นอะไรเป็นต้นอะไรนะ อึบ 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 เบาบับตรงนี้ไปไหนแล้ว เบาบับ เอ้า อยู่ก็อยู่ ไม่อยู่ อยู่ไหม เบาบับตรงนี้ ไม่เห็นละ ไม่เป็นไร โอ้ อันนี้ก็ขึ้นเหมือนกันนะครับเนี่ย ต้นใน จำชื่อไม่ได้อีก ต้นอินทผลัม โอ้ย อู้ เปาะ นี่ เปาะ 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 ตัวนี้ต้นอะไรนะ เออ เจอแล้ว เจอเบาบับแล้ว ต้นไอ้ใบใหญ่ๆ เนี่ย ต้นผาด้าม นี่ไผ่ ไผ่เลี้ยง ไผ่เลี้ยงลำ เดี๋ยวต้องขยาย เดี๋ยวหาอุปกรณ์ หาอุปกรณ์ขยายก่อน ต้องหาอุปกรณ์ทุ่นแรง เครื่องทุ่นแรง นี่ ไผ่เลี้ยง ทำอุโมงค์ไผ่ โอ้ สำโรงนี่ จะอยู่หรือจะไปสำโรงเนี่ย ใบหายหมดแล้ว สงสัยไม่ถูกกับดิน เนี่ยต้นจามจุรีก็ไม่ค่อยสวย แต่ต้นนี้สวยนะครับเนี่ย ต้นผ่าด้ามเนี่ย ต้นผ่าด้ามนี่สวย โอ้ย นู่น ดอกไม้ ดอกไม้สวยๆ ดอกไม้สวยๆ นะครับ เดี๋ยวพาไปดูดอกไมยราบ ดอกไมยราบสวยๆ ไมยราบ โอ้โห ดูข้าว นี่ต้นอรพิน ต้นอรพิน ใบเล็กๆ นี่ครับ ต้นอรพิน ตรงนี้ก็จะมีต้นผ่าด้าม โอ้ ผ่าด้ามนี่มันชอบดินลูกรังมากเลย ผ่าด้ามอะ สวยงามมากเลยนะครับเนี่ย จามจุรี จามจุรีไม่ค่อยสวยนะครับ จามจุรีไม่ค่อยสวย เดี๋ยวจะไปดูไผ่ นี่ผ่าด้ามสวย ไปยังไงเนาะนี่ อึ๊บ อึ๊บ จะปลูกไปยังไง จะไปดูไผ่ มาดูไผ่ เปียก ลุยเปียกเลย ไม่รู้ไผ่อะไรนะครับ นี่ ไม่รู้ไผ่อะไร แหวกก่อน ก็น่าจะรอดแล้งแล้วแหละ ไม่รู้สายพันธุ์ ทีนี้มากรอกน้ำ มากรอกน้ำ นี่มะม่วง อยู่ในป่าในดงนะครับ นี่ แก้วมังกร อึ๊บ อึ๊บ ลุยป่าเลยนะครับ คลิปนี้ คลิปนี้ลุยๆ ไม่รู้ไผ่อะไรนะเนี่ย เหมือนไผ่หก ใช่หรือเปล่าไม่รู้ มองไม่ทะลุกอเลย เดี๋ยวหามุมถ่ายรูปก่อน จะหาหน่อไม่มีเลย หาหน่อมาชิมหน่อยหวานหรือเปล่า ไม่มี นี่อีกกอหนึ่ง เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อน เลี่ยงไปแล้ว ตรงนี้เลี่ยงไปแล้วนะครับเนี่ย ไผ่ตรงนี้ตายแล้ว อุ้ย ไม่ตาย ไผ่ตรงนี้ไม่ตาย จะรอดไหม จะรอดไหม โอ้ย ไม่ตายแต่ก็ไม่รู้จะรอดแล้งนี้หรือเปล่า นี่ต้นมะเฟือง นี่ต้นพยุงไหหลำ มาดูไผ่กันต่อนะครับ ไผ่ตรงนี้คล้ายๆ กับซางหม่นนะ แต่ไม่รู้ว่าไผ่อะไร นี่ คล้ายๆ ซางหม่น เดี๋ยวต้องมาขยายพันธุ์ไว้ ดูนี่ต่อ โอ้ มะม่วงก็ตายไปหลายต้นอยู่แล้วเนี่ย หายไปหลายต้นอยู่ ตัวนี้ไม่รู้ไผ่อะไร นี่ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ จากช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติ ว่าจะพาตะลุยต่อก็ เดี๋ยวเอาไปนิดนึง อีกนิดนึง นู่นคือต้นมะม่วงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวออกทางนี้ดีกว่า เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ สวัสดีครับ